พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
คุณฟ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อายุ20ค่ะ
ฟ้ามีอะไรคะ
คือวันนี้หนูอยากจะมาปรึกษาค่ะว่าแฟนหนูอ่ะเขาเป็นคนแบบตอนเวลาเขาไม่สบายอะค่ะเขาจะเป็นคนขี้น้อยแล้วเขาก็จะชอบไป search Google แล้วเขาก็จะชอบมาถามเราว่าเขาอ่ะเป็นแบบนี้หรือเปล่าจนทำให้เราอ่ะนอยตามไปด้วยเรื่องอ่ะมันเกิดจากที่ว่าเวลาที่เขาไม่สบายใช่ไหมคะคือเขาอาจจะชอบแบบเป็นฝีบ่อยๆไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเป็นฝีบ่อยแล้วทีเนี้ยคือเหมือนพอเวลาที่เขาเป็นฝีอะค่ะ เขาก็จะชอบมาถามเราว่าแบบเนี่ยอันเนี้ยมันคืออะไรอ่ะถ้าเป็นแบบเนี้ยมันจะติดเชื้อในกระแสเลือดไหมเนี่ยเขาไปอ่านมาใน Google น่ะถ้าแบบไปจับมันจะแบบติดเชื้อในกระแสเลือดอ่ะเขาจะตายไหมอะไรอย่างเงี้ยอย่างล่าสุดเนี่ยค่ะเขาอ่ะเพิ่งไปทำจมูกมาแล้วเขาอ่ะเคยมีประวัติติดเชื้อแล้วเขาก็เหมือนแบบกังวลว่าครั้งเนี้ยที่เขาทำอ่ะเขาจะติดเชื้อไหมคือหนูก็เข้าใจในความกังวลของเขานะคะว่าเขาอาจจะกลัวติดเชื้อซ้ำ แต่ว่าคุณหมออะเขาก็เหมือนแบบจ่ายยามาครอบคลุมมากๆแล้วอะค่ะให้กินแบบเดือนหนึ่งเต็มๆเลยแล้วก็มีไปฉีดที่โรงพยาบาลหลังผ่าประมาณ3-4วันด้วยอะค่ะแล้วคือเขาอะถามเราทุกวันเลยว่าแบบเนี่ยเมื่อกี้เผลอไปจับเท้ามาแล้วก็แบบมาจับจมูกอะที่รักมันจะติดเชื้อไหมอะหรือแบบบางทีเขาแบบว่าไป search Google มาเนี่ยเดี๋ยวเขาอะจะต้องงดเค็มนะงดหวานนะเนี่ยเขาไปอ่านมากินกาแฟไม่ได้คือเขาจะกินกาแฟทุกเช้าอะ เขาไปอ่านมามันกินกาแฟไม่ได้แผลมันจะบวมอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกเขาว่าแล้วทำไมไม่ทักถามโรงพยาบาลล่ะว่าแบบเออกินได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกก็เนี่ยไปอ่าน Google มาเขาบอกกินไม่ได้หนูก็เลยบอกเขาว่าอ๋อคือเชื่อ Google แต่ไม่เชื่อหมออ๋อเขาก็เลยไม่ใช่ไม่เชื่อแต่ไปอ่านมาแล้วมันเป็นอย่างนี้จริงๆเราก็เลยแบบทักไปถามโรงพยาบาลว่าแบบมันกินกาแฟได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็บอกแล้วเขาก็บอกว่าแบบเออทานได้ปกตินะคะคือเขาแบบกลัวติดเชื้อมากเขาถามเราทุกวันบางทีแบบเขาถามว่าเนี่ยอันเนี้ยคืออะไรอ่ะมันเหนียวเหนียวอ่ะอันนี้มันเป็นหนองหรือเปล่าเราก็จะแบบพอเราดูแล้วเราก็โอ๊ยมันไม่ใช่หนองมันเป็นขี้มูก <laughs> อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วจนแบบคือเขาถามแบบว่าเยอะมากๆกลายเป็นว่าเราก็เลยแพนิคไปด้วยแล้วเราอะก็ไม่รู้ว่าเราอะจะตอบเขายังไงดีบางทีแล้วคือเขามีน้องสาวเป็นหมอใช่ไหมคะหนูก็บอกเขาว่าแบบเออถ้าไม่รู้อะไรอะ
มีน้ำสาวเป็นหมออีก
เรา ก็ให้ใช่ให้แบบทักไปถามน้องสาวไหมเพราะว่า
เออ
ถ้าถามเราเราก็ไม่รู้ว่าเราอ่ะจะต้องตอบยังไงให้สบายใจแล้วถ้าตอบสบายใจเราก็ไม่รู้ว่าเราอ่ะตอบถูกตามหลักหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
จนแบบว่าเขาถามเราบ่อยๆจนบางทีเราก็เกิดความหงุดหงิดบ้างเงี้ยค่ะเราก็เหมือนแสดงสีหน้าและน้ำเสียงความหงุดหงิดแล้วเขาอะก็เหมือนเหวี่ยงเรามาว่าแบบทำไมจะต้องเป็นเขาทุกทีเลยที่เขาถามอะไรแล้วที่รักก็ต้องหงุดหงิดแล้วเขาก็ปิดประตูบิดตูดใส่หนูไปเลยอะแล้วมันก็เริ่มแบบทะเลาะกันบ้างกับเรื่องแค่แบบว่าเขาถามเราเยอะๆแล้วเราก็เริ่มหงุดหงิดนะคะมันเริ่มกลายเป็นปัญหาหนูก็เลยอยากถามว่าหนูควรจะแบบคุยกับเขายังไงหรือควรจะพูดหรือบอกกับเขายังไงให้เขาแบบไม่กังวลนะให้
ค่ะ
save ความรู้สึกเขาแล้วก็ให้เรารู้สึกไม่แย่ไปกว่านี้ด้วยอะค่ะ
แล้วตอนบอกให้เขาคุยกับน้องที่เป็นหมอแล้วเขาว่าไงคะ
เขาก็คุยนะคะแต่สุดท้ายเขาก็กลับมาถามหนูอยู่ดี
มันเป็นโรคแหละ
เราตอบได้ไหมว่ากูไม่ใช่หมอ
หนูก็ตอบนะคะพี่หนูก็บอกว่าโอ๊ยบอแม่นหมอนี่มาถามแล้วจะหูบอ
อ้าว
จะรู้ไหมเนี่ยหนูก็บอกว่าไม่รู้
แล้วเพิ่นมาจังไดเพิ่นมาจังไดฟ้า
เขาก็บอกว่าเอาก็เขาก็ไม่รู้เขาก็ถามเห็นที่รักก็ทำจมูกเหมือนกันหนูบอกว่ามันก็จะมาเทียบกับเขาไม่ได้เขาไม่เคยติดเชื้อ
อืมอีปอบบอกเขาอีปอบเออ
เออ
ก็แบบ
<laughs>
ขี้ขี้เจอน่ะเจ็บอย่างนักหนา
อ่าอ่า
อืม
ใจใหญ่ๆหน่อยแม้ป่วยก็ไม่ได้แบบว่าเขาก็เหมือนแบบนอยเราไปเลยทีนี้
อ่า
แล้วจมูกเขาหายยังตอนเนี้ย
ไม่รู้จะพูดยังไง
เออติดเชื้อไหม
คือเขาไปหาหมอทุกวันเลยค่ะเพราะว่าเหมือนเขาแพ้ยาด้วยหนูก็เลยเหมือนแบบคือตัดไหม10 วันคือเขาไปหาหมอได้7 วันแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> คือไปทุกวันเลย
อืม
หนูก็ให้พี่เขาแบบกินขี้มูกกินน้ำมูกอะไรให้แล้วก็ให้พี่เขาดูแผลพี่เขาก็บอกว่าแผลแห้งดีมากเลยนะคะแบบปกติเลยพี่พยาบาลเขาก็บอกว่าปกติค่ะแบบเป็นหวัดปกตินะคะคัดจมูกแบบนี้ปกติไหมคะแบบมันชาชาอ๋อมันบวมค่ะแบบปกตินะคะแต่สุดท้ายเขาก็กลับมาแล้วก็มาถามเราอีก
อายุเท่าไหร่คะเนี่ยอายุเท่าไหร่คะ
แฟนใช่ไหมคะแฟนปีนี้30เข้า31
ใช่ โอ้
ตายห่าแล้ว
<laughs> โตกว่าหนูเป็น10 ปีเลยนะ
ใช่คือเหมือนแบบเขาไม่ค่อยป่วยอะค่ะแต่ว่าพอเวลาเขาแบบเป็นอะไรทีนึงเขาก็จะเป็นหนักมากเขากังวลแบบมากๆใช่แต่ว่าเรื่องอื่นคือเขาดีหมดเลยนะคะมีแค่เรื่องเนี้ยที่หนูรู้สึกว่ามันเป็นปัญหามากคือหนูไม่รู้จะคุยกับเขายังไง
แล้วเป็นปัญหาใหญ่ไหม
คือมันไม่ได้แบบใหญ่มากค่ะแต่ว่าคือหนูแค่รู้สึกว่าถ้าปัญหามันจะน่าจะแบบใหญ่ๆสุดอะคือด้วยความที่หนูฟังบ่อยหนูเริ่มรู้สึกหงุดหงิดกับทุกครั้งที่เขาถามแล้วบางทีหนูเหวี่ยงเขาโดยที่หนูอะไม่ได้ตั้งใจหนูเลยกลัวว่ามันจะเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคต
เอาล่ะ
อืม
อืม
อ่ะมาใครก่อนดีคะ
ให้เขาเป็นฝ่ายโทรมาไม่ให้เราโทร
เป็น <laughs> เป็นพี่ต้นหอมก่อนก็ได้ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่หนู
ถ้ามันถึงขนาดทำให้รู้สึกหงุดหงิด พี่ก็คงจะคุยกับเขาว่าแบบเราหงุดหงิดเรื่องพวกเนี้ยเพราะอะไรแนะวิธีแก้ปัญหาให้เขาว่าตัวเองถึงตัวเองถามเขาอะเขาก็ตอบไม่ได้อยู่ดีเขาไม่ใช่หมอแต่การที่ตัวเองถามเซาซีเซาซีหรือบางจังหวะอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าเขาหงุดหงิดพี่ก็จะพูดตรงๆไปเลยนะกับแฟนอะไรเงี้ยแต่คำพูดพี่มันจะ soft กว่านี้นะเวลาพูดกับผู้ชายอ่ะอันนี้แค่พี่พูดใน meaning ให้ฟ้าฟังเท่านั้นว่าก็พูดไปเลยตรงๆแนะวิธีการแก้ปัญหาให้เขาว่าถ้ารู้สึกว่ามีปัญหาและอะไรสงสัยอย่างเงี้ยก็แนะนำให้ถามน้องสาวน้องสาวเป็นหมออยู่แล้วนี่เพียงแต่ว่าตัวเองอ่ะอย่าวิตกจริตไปแบบมากจนเกินไปเพราะต่อให้เรามี
ค่ะ ใช่ค่ะ
คนข้างกายเป็นหมอการที่เราไปถามหรือเซาซีเขาบ่อยๆอ่ะขนาดตัวเองถามเขาเยอะๆเขายังรู้สึกหงุดหงิดรำคาญเลยแล้วถ้าไปถามคนอื่นที่แบบไม่สนิทมากอ่ะเขาอาจจะรู้สึกรำคาญก็ได้ลองแบบ calm down ดูบ้างแล้วก็ Google น่ะก็ไม่ต้องเชื่อมากแค่เป็นหวัดเราสามารถถ้า search Google เราจะเป็นปอดอักเสบค่ะ
<laughs> ใช่ใช่
ใช
เขาเป็นบ่อยมากแบบว่าเจอ
่
Google แล้วบอกเนี่ยเขาติดเชื้อในกระแสเลือดแน่เลยเลย
ใช่ Google จะเป็นแบบนี้อ่ะใครต่อดีคะ
เป็นพี่เติ้ลละกันค่ะ
พี่ก็จะบอกให้เขาพัก Google ฟ้าอย่าเสียเวลากับ Google ถ้ายิ่งมีน้องสาวเป็นหมอแบบนั้น direct ตรงไปถามได้เลยแต่โดยรวมพี่ว่าพี่ก็จะพูดเขาแหละว่าเออตัวเองการที่แบบเป็นคนขี้นอยการเป็นคน panic แบบเนี้ยเอาจริงๆมัน ไม่น่าจะเกิดประโยชน์อะไรกับชีวิตนะที่ไม่เป็นอะไรเดี๋ยวมันจะเป็นเพราะนอยนี่แหละมึงเหมือนว่าอยู่ดีๆมันไม่มีอะไรหรอกแต่อีพวกที่ขี้ panic ขี้นอยนี่แหละมัน
มันจะดึงพลังงานลบ
ใช่
เจ้าเสือเหลืองพญานาคบอ
จริง
มันเป็นพลังงานลบ
ฉันรู้สึกว่า
หนูจะกลายเป็นงูแล้วค่ะพี่หนูจะเป็นปลาหมออยู่แล้วพวกนี้นะ
เออถ้าตัวเองเป็นแบบเนี้ย อ่ะมึงจะอยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหมอย่างเงี้ยเหมือนว่าเออพี่ว่ายิ่งนอนมันยิ่งเป็นนะไม่รู้สำหรับพี่นะถ้ามันสบายๆไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรมากมันจะไม่เป็นหรอกอะไรเงี้ยแต่ว่าอ่ะก็เขาอาจจะมีปมจากอดีตที่เขาเคยทำจมูกแล้วมันติดเชื้อขึ้นมาซึ่งอันนั้นมันร้ายแรงไหม
ร้ายแรงอยู่ค่ะเพราะว่าเหมือนเขาติดเชื้อแล้วเขาไม่รู้ตัวแล้วก็อยู่กับมันแบบหลายปีเลย
อุ้ยแล้วทำไมยังอยู่อ่ะ
ใช่ คือเหมือนเขาไม่รู้ว่าเขาติดเชื้อ
อ่ะ
ใช่
ก็เนี่ยพี่
เหมือนแบบมันติดเชื้อข้างในแต่ว่าข้างนอกคือมันแบบมันก็ปกติแต่ถามว่ามันบวมขึ้นไหมมันก็บวมแต่ว่า
แปลว่าไม่ร้ายแรง
เออใช่ไหมคะเนี่ยพี่ก็จะบอกเขาว่าเนี่ยเห็นไหมขนาดตัวเองติดเชื้ออยู่มาตั้งหลายปีเลยยังไม่ตายเลยตัวเองจะมาอะไรกับขี้มูกอย่างนี้
แปลว่าไม่ร้ายแรง ยังไม่ตายเลย อืม อืม
แล้วก็
ใช่
เออแล้วก็จะว่าเออบางทีเขาก็ขอโทษถ้าเขาหงุดหงิดแต่ตัวเองก็นั่งหงุดหงิดจริงๆนะเอาเวลาไปนอยเอาเวลาไป panic กับเรื่องที่มันควรที่มันเป็นเรื่องใหญ่อย่างเงี้ยเขาไม่ว่าแต่ถ้าเรื่องเล็กๆน้อยๆมันเออมันเสียเวลาชีวิตน่ะ
เสียบรรยากาศความรัก
อืม
ใช
การอยู่ด้วยกัน
่
แล้วถ้าเกิดว่าเราคุยกับเขาตรงๆแล้วเขายังแบบยังเป็นอยู่อะค่ะหนูควรแบบติดโพยไว้ในห้องไหม
อืม
ติดโพยว่า
ใช้สายตามองหน้า
ติดโพยแบบว่าถ้าคำถามนี้แล้วก็เขียนเท่ากับแล้วก็ตอบแบบนี้ให้เขาแบบไปอ่านข้อหนึ่งเลยเธอ
อ๋อ
มันก็ทำได้ทั้งนั้นน่ะ
ใช่
เออ
จริงทำได้ทั้งนั้น
เราเหนื่อยปะล่ะ
มันก็ไม่ได้ว่าผิดอ่ะอืม
ก็จดไว้อยู่แล้วว่าเออ
เพราะเขาถามบ่อยมากบางทีก็ถามซ้ำๆเราก็พูดตรงๆนะคะแต่ก็กลายเป็นว่าเขาก็เหมือนแบบเออเขาผิดเองแหละขอโทษอะไรอย่างเงี้ย
อื
อืมอืม
หรือถ้าเขาถามอีกว่าเอ้ยอย่างเงี้ยเขาจะติดเชื้อในกระแสเลือดอะไรไหมตัวเองติดแล้วตอนนี้ตัวเองเป็นมะเร็ง
ม ติด
คือแต่ถ้าจะเอาซีเรียสนิดนึงคือเราดูก่อนว่ามันเขาเป็นแค่นิสัยหรือว่าเขาเป็นคนย้ำคิดย้ำทำเปล่าไม่รู้
เป็นโรคเลยใช่ไหมพี่อัน
เออคือหรือเปล่าหรือถ้าไม่ก็บอกเออฉันว่าเรื่องนั้นไม่น่ากลัวนะเรื่องที่น่ากลัวกว่าคือเธอเป็นย้ำคิดย้ำทำหรือเธอเป็นวิตกจริตหรือเปล่าไป หาหมอกัน
จิตแพทย์ไหมพบจิตแพทย์ไหม
เอออาจจะหรืออาจจะ
ไปด้วยกันเลยไหมอย่างเงี้ยอ่ะแล้วลองคุยดูแล้วบอกว่าหนูก็สิ่งที่หนูรำคาญหนูไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งผิดปกตินะคะถ้ามีคนถามเรื่องซ้ำๆๆๆๆๆกับเราทุกวัน
<laughs> มันก็น่าด่า
เราก็มีสิทธิ์รำคาญน่ะแต่รักไม่รักเหมือนเดิม
อืม
แต่ถ้าถึงที่สุดแล้วมันไม่ได้เราต้องปรับที่ตัวเราละว่าเราทนได้ไหมเรื่องเนี้ยถ้าทนได้ทำให้มันขำไปซะหรือถ้าไม่งั้นก็คือมีคำตอบอะไรสักอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันก็ไม่รู้จริงๆอ่ะเขาบอกเออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเธออยากรู้มากไปถ้าเธอไปหาหมอฉันไปเป็นเพื่อนได้แต่ค่าหมอเธอจ่ายเองนะและห้ามเอาเงินกองกลางนะ
หรือเราโบลให้ใหญ่กว่าเขาเลยได้ไหมคะเฮ้ยจริงๆนู้นเดี๋ยวต้องตายแน่ๆเลยอ่ะ
แล้วเขาจะรู้สึกว่าคุยกับอีนี่แล้วไม่มีความสุขเลย
แบบคือตอนแรกก็คิดแต่ถ้าบังเอิญเขาเกิดป่วยจริงเขาจะเป็นบ้าไง <laughs> เข้าใจว่าถ้าเขาเกิดป่วยจริงอ่ะมันจะเป็นบาปด้วยนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะลองเอาหลายๆวิธีไปลองปรับใช้ดู
แต่ก็ลองขำๆดูแต่ไม่ก็หาคำตอบที่มันทำให้เรื่องมันจบเร็วอ่ะ
ได้ เออเราต้องรู้นิสัยแฟนเราก่อนว่า
เฮ้ยฉันไม่รู้จริงๆอ่ะ
คือถ้าเราเล่นใหญ่กว่านั้นอ่ะเขาจะเป็นบ้าไหม หรือเขารู้สึกตัว
กลัวบ้าจริงเออ
หรือสมมติเธอจะอย่างงี้ป่ะไปหาหมอไหม
อืม
ได้ได้
เออแต่
แต่ถ้าไปเราลุกเลยนะไป
ไปด้วยกัน
ก็พูดอีกไปหาหมอไหม
นางจะได้ขี้เกียจ
ทีนี้
ไปเลยไหมไปโอเค
เออ
น้ำมันหมดพอดีเติมน้ำมันให้ฉันด้วยนะ
ได้ไปด้วยเลย
คุยกันได้ทุกรุ่น คุยกันได้ทุกเรื่อง แล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่
ค่ะ
มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ